สำบายดีท่านผู้ชม ค่ำมืดแล้วเด้อ ยังบ่ได้หย่ากันหวา สิเข้า 6 โมงแลงล่ะ สบายดีเด้อ ยามแลง เอฟซีทุกคนทุกท่าน <laughs> อีสีโทรมา ตะกี้อีสีโทรมาพี่น้อง โทรมาถาม สบายดีเด้อ สบายดีอีกรอบพี่น้อง ตะกี้ว่างคุยกับอีสี โอ้ เป็นตาเบิ่งเลยเนาะ
อันนี้นะ เหล็กเฮามันยังเหลือเด้พี่น้อง
บ่ได้ลงทุนพี่น้อง เหล็กที่เฮ็ดเฮือนนั่นแหละ มันยังเหลือสี่เส้นแล้วพอดีเลย แล้วก็บาดนี้สิ
เหล็กเหลือหกเส้น
สิให้ซุมเพิ่นเฮ็ดอันนี้เลย อ้อมนี่เลย พังเบิ่ง สิเบิดเท่าใด เส้นเท่าใดละเหล็กอะ มื้ออื่นจั่งลุยต่ออยู่พี่น้อง มื้อนี้ค่ำแล้ว สิ 6 โมงแล้วพี่น้อง
โอ้ย หาไฟ ไฟบ่อันนั้นก็แล้ว
เออ คันไฟบ่ดับ บ่แม่นมันดับ มันช็อต คันแม่นน่ะแล้วพี่น้องเอ้ย คันแม่นน่ะแล้ว ไฟบ่ดับเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงว่าซะ ตอนเฮาเมืออันเฮือนยายอ้อยกับอันเฮือนยายแปรนะ ตอนนั้นแหละมันดับ มันดับแต่ในเฮือนเฮาแหละมันช็อตพี่น้องเอ้ย แล้วละ แล้วละอีหล่าจั่งกวด กวดแล้วจั่งถูมื้ออื่นเช้า หั่นละเฮ็ดแล้วมันค่ำเลย คันไฟบ่ดับนั่นแล้ว
สีข้างนอกแล้ว มันงามซื่อ
บ้ากะสีดเบิดนั่นแหล้ว โอ้ เอาเสื้อน่ะเสร็จนะ อาหารแลงเฮาก็ทอดไข่พี่น้อง มื้อนี้กินข้าวสวยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย หุงข้าวเจ้าวันนี้นะ กินข้าวเจ้า ไก่ทองก็เอื้อยมาส่งอาบน้ำเลย เมื่อกี้ลงมากับพ่อเพิ่น ตกลงน่ะ สิเอาตะนางบ่มาใส่นะเฮ้ย ประตูอัดนะ มันบ่งามบ่ <laughs> ตะนางพันงบประมาณอันนั้นเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตะนางที่เล็กๆ หั้นเด้เฮา แบบในประตูทางเข้าบ้านเฮาเด้พี่น้อง
มันจึงบ่หนัก
เหม็นเด้ ก็เอาเหล็กน้อยๆ เอาคือพอกแทกว่าเอาหั่นแหละ จั่งบ่หนัก เลยไปเก็บบักพริกมาเฮ็ดพริกน้ำปลาก่อนพี่น้อง วันนี้จะกินทอดไข่กับข้าวสวย ข้าวเจ้า นี่ใส่เบิ่ง อันนี้ของทอด เอ้ย ปิ้งปลาเจ๊ดำ เฮาขึ้นไปเอาแกงหน่อไม้มาให้ซุเพิ่นกินตอนเพลนะพี่น้อง เจ๊ดำแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง ถ้าบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำพี่น้องเอ้ย
ง่ายค่ะบ่ปิดอันน่ะ
ก็สิไปปิดอยู่นี่แหละ ค่ำมืดแล้วพี่น้อง ทอดปลาไว้จังหันมื้ออื่น ทอดปลาข่อน้อยลงวัดพี่น้อง ตอนเช้านี่ปิ้งปลาแห้งพี่น้องเอ้ย คันบ่ทอดไว้ผัดบ่ทันพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาบ้านเฮ็ดหยังน่ะตำโป่งเลย ทอดปลาจังหัน กินข้าวแลง ทอดฮ้อนพี่น้อง ทอดไข่ ทอดไข่
อ้าว
อาหารแลง แมว แมว
ลูกเพิ่นก็มื่นตา
นั่นแหละมันสิออกมาเหยียบหัวกูกลางคืนนี่ หยอกกันสนั่นนั่นแหละนี่ อะ จุกกระดุย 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 พี่น้อง เฮาได้หมาน้อยมาพี่น้อง เอานำแม่มินนี่ มันอยู่กะล่างพุ้น
ส่งไปให้พี่นางเบิ่ง พี่นางว่าอ้วน
เบิ่ง อยู่ในไซ เราไปดูดิ บักหยังก่อนเลย บักแซม
บักแซม เอ้ย บักแซน
บักสั้นแล้วก็บักแซม แซม เอ้ย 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 ขี้คร้านแท้ลูก จุกกระดุย ซื้อนมมาให้เลยเด้นี่พี่น้องเอ้ย เออ ว่าซั่น <laughs> ดำกับบ่แม่น มันออกหัวสีแดงๆ บ่อันนี้ บ่ลูก บักเถิกลูกเอ้ย อะ จุกกระดุย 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 เป็นตาซังเด้ เบิ่งหน้าตานะ สั้นเลยก็แซน แซน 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 เอ้ย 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 อะ แซน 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 ขี้คร้านนะ นมเพิ่นก็ได้
ไม่แล้วแม่
เถียงกะต่ำ ค้านเข้าค้านออก เพื่อออกมาจนใจสิขาด
เอาขนมมาดิ
ทอดปลาข่อ ไว้เฮาซอเก็ดแล้วกะบังบังบังพี่น้องเอ้ย มันจั่งน่ากินเนาะ ทอดปลาลงถวายพระพรุ่งนี้ ถืกจังหันพี่น้องเอ้ย จุละห้ามื้อ จุหนึ่ง หมู่เฮาน่ะจุหนึ่ง จุสองเข้าสวา จุหนึ่ง เจ็ดแปดหลังคา ลางเทื่อก็ 10 กว่าหลังคา แต่บ่มีคนอยู่แล้วก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ย ครอบครัวใดลงกรุงเทพฯ เบิดครอบครัวแล้วก็บ่ได้ลง ครอบครัวใดอยู่ไฮ่อยู่นาก็บ่ได้ลง อยู่ไกลเด้ เราแซ่บเหมือนกันพี่น้องอาหารแลงทอดไข่ข้าวสวยเนาะ
ทอดไข่ดาวเอ้ยทอดไข่เจียว
คุณบ่
มาทำต้มอุ่นย่าง อาหารแลงแกงหน่อไม้แต่เที่ยง
น่าจะมีลงเลย
กินบ่เบิดก็เอาไว้อุ่นกินมื้ออื่นนำ จุเพิ่นกินข้าวสองคนจุเพิ่นพี่น้องพอดีแท็กกับพ่อไก่ทอง
เฮายังสิอ่าน ไม่ปลาลู
คือบ่หนีบผมนะ มากินเด้อเฮ้ยเขาสิไปเบิ่งเนาะ
เอา มาสุดนั่น
เอาข้าวลงอีกให้แมวนะ มันวนนะมันสิเข้าหาลูกมัน
เมียว ออก
เปิดเลยเด้อค่ะเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องครอบครัว พ่อดีแท็กแม่ดีแท็ก เหล็กเขาเหลือ6 เส้น เหล็กกันตีผ้านะพี่น้อง ยิงผ้า2 คูณ 3แล้วมาเฮ็ด มันนั่นนะ มันเปื้อนบักสั้น มันขึ้น ยามฝนตกมันแล่นขึ้นแล่นลงแล่นขึ้นแล่นลง มันทำให้กระเบื้องเนาะ
มอง
น่ะ
มองมนหมดลูกสาวก็ได้
เอ้า
ถูเช้าถูแลงบานเอื้อยก็ได้
ถ้ามันดูดีขึ้นใส่อันนี้นะ
เออ
โอ้ยโคตร
แต่ใส่ตัวหนึ่งเด้
เจ้าว่าเจ้าสิใส่หยังก่อน
ใส่มานั่งเด้
ไม่ใส่
ยกขางนะ
เอาลง ไม่กิน
เออ นี่เพาะใส่ข้างนั่นนะ
มาเด้อจ้าท่านผู้
ใส่นี่
อันเบิด
ชม กินข้าวแลง อุ้ยบ่ได้กินข้าวสวยแต่โดนเลยแต่พี่น้อง อยากกินผัดกะเพราดิ ผัดกะเพราหมู
นี่นะ ตัวนี้นะบ่กินบ่
อืม
เอ้าไข่แม่มึงทอดอยู่บ่นี่ ทอดเอาลงขึ้นกันบ่ได้
อุ้ยเบิ่งเด้อยันมีขี้กระค้างเฮ้ยเพราะว่าภาษีเฮามันบ่ดี
ไม่มีไร
มันมีขี้แมงวัน เริ่มแล้วแมวก็ได้
ไวมากเลย
ขนาดกินกับไปกินดีๆมันซีเห็นยัง
นี่เจ้ากิน
ไปกินกับข้าวเหนียวป่น ทำบ่มีไว้อุ่นได้บ่อุ่น
เอาแล้วเจ้ากินกับข้าวเหนียวเนาะ
อันนี้ข้าวเจ้าเนาะข้าวเหนียวบ่ได้นึ่ง ไปเก็บบักพริกดิบพี่น้องเอ้ย มาพริกอยู่ในต้น เจ้านี่ก็เก็บป่นใส่ปลาอู้สุดยอดเลย นี่ก็เก็บเห็ดพริกน้ำปลาพี่น้อง เผ็ดพริกก็ได้
แค่จุดใจเลยบ่
เผ็ด
มักพริกอันเจ้าได้แน่วะ <laughs> ต้องแนวอันใดกะถิ่มลงมาเบิด
พริกน้ำปลา
มันก็เลยเกิดใหม่ซะ
เก็บบักอึหน่วยหนึ่งแล้วก็บักหุ่ง12หน่วยพี่น้อง แล้วก็ดอกแคถุงหนึ่งไปส่งยายเงิง พี่คนช่วยทางไต้หวันซื้อเนาะ เพิ่นสิให้ 500 บาทเพิ่นว่า แล้วก็หอยที่ไปถ่ายคลิปที่ยายแป้ไปงมมาน่ะก็เพิ่นสิให้ 500 บาท เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปแต่เช้า เพราะว่าจักเพิ่นได้หลายส่ำใด สิไปอีกรอบสอง ว่าสิบอกว่า พี่ทางไต้หวันโทรมาว่า แชทมาว่า บ่ให้ไปกะอย่ารอบสองบอกบ่ทัน <laughs> เพิ่นไปแล้ว หลังจากที่เฮาว่างคลิปแล้ว บ่เฮิงเพิ่นก็พากันไป แล้วเฮาก็มา มาแล้วรถพัง แวะอู่อีก แวะซ่อมรถ สเตอร์มันเหี่ยน เสียเงินอีก เฮิงเติบจั่งได้มาฮอดเฮือน
เบรกข้างไหนพอต้องมาเบรกมาข้างไหนอีด
บ่ได้เบิด ช่างว่า
นี่นะ
บ่ได้แล้ว ตู้ไปเลย เฮือนบ่มองมันก็แนมเบิ่งก็ใส
เน่าเว้ย ทอดใหม่ได้ มันไม่อร่อย โตปลาแห้งกะใหญ่เลย
มันสุกแล้วก็ย่าแล้ว
ไปเอามาโปรโมทยังใหญ่กว่าโตปลา โอ้ย ข่อยสิไว้ไสละบาดนี้
มันจะได้ข้าวแลง
อาหาร อาหาร
เขาแรงมัน
อืม
ยังกระตาก่อน
เขาตู้เย็นอยู่นะ
โบยเป็นบ้าบ่ทอดใหม่ๆเดี๋ยวที่หมองหอยนะ นี่ มึงจะกินได้กูก็ย่อมมึงแหละแมวเอ้ย ไปกินได้เนี่ยพอกับหิว
เมื่อกี้อาจารย์ว่าสิมีอาจารย์มาแทนอาจารย์มันนี่แบบบ่มี
ฮ้อนฮ้อน
อืม
เจ้าเจ้าก็อย่าปากเลยกันกินข้าว
เอาละเมิดบ่ ของบางไง
ล่าสุดนะมื้อนี้นะเขาไปกินข้าวเป็นจะคำ ข้าวเดี๋ยวนี้ ลงไปเที่ยงอีดำกับสดแกงหน่อไม้หาหกคำ เบื่อ กินร้านยำเจ้า
น้ำใหม่ไปดังขนม
ยายเงิงสิจ้างเกี่ยวข้าวมาเอิญ
ไปเกี่ยวข้าวจ้าง
แต่ว่า เอื้อยทั้งไต้หวันบอกเจดำไปหลักจ้างเอาเงินในเด้อวัน200ว่าซั่นเพิ่นสิเอา30คนแต่เจดำน่ะสิบ่ว่างเขาบอกแล้ว
โอ้
เรื่องง่วง
บูดดอกคนบ่ทัน
แล้วว่าเกี่ยวข้าวลุยน้ำแล้วว่า
เบิดบ่
แต่ว่า คนแรกเพิ่งสิได้จ้างนะเฮ้ย
อืม
น่าจะไม่อยู่
อืม
วัน200
โอ้ลูกสาวเบิ้ลสอง เลขออกยังก็สิง
77 77กับ78
เห็น
ลิ้นกับเหม็น เห็นกับ36 76
เอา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  อืมฮะ แม่จะว่าถ้าใส่น้ำลาย
ขอบคุณเอื้อหลายๆเด้อขอบคุณเอื้อหลายๆเด้อที่อุดหนุนน้องเนาะซื้อดอกแคซื้อบักหุ่งซื้อบักอื้อ
อืม
แต่บักอื้อนะหน่วยใหญ่เฮาว่าเฮ็ดแนวหน่วยน้อยนะเป็นหลายหน่วยอยู่แต่ว่าถ้าละแก่ เป็น6 7หน่วย เก็บไปให้ยายเงิงหน่วยหนึ่ง ขอบคุณเอื้อหลาย ที่เมตตาน้องๆมาตลอด แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนเด้อ ช่วยเบิ่งแยง ซัพพอร์ตครอบครัวเฮาตลอดมา เอาหมาไปฮ้อนบัด หมาฮ้อนกูกะย่านอยู่ได๋
ก็หมาฮ้อนเดือน 9
<laughs> หมาฮ้อนเดือน 11
10
เดือน 10
ในปฏิทินน่ะมันเดือน 10
10 นะ แต่มันเป็นเดือน 11 ลาว
เดือนลาว
เดือน 10 สากล
แต่เฮาเอาในปฏิทิน
มันสิออกพรรษาเลย
ออกพรรษาเดือน 11 บ่ หรือเดือน 12
แม่เขาหัว ลาเด้อพี่น้องจ๋า พ้อกันคลิปหน้าจ้า สบายดี